สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่วิลล่าพาร์คครับสนามของสโมสรแอสตันวิลล่า คุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเกรียกุลครับ
Number 8.
เตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
มาทิช บาร์คลีย์
นะครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ น่าจะผ่านไปได้นะครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ใกล้เคียงกับการจะได้ประตูเลย นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
บาร์คลีย์
พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
แบทรองตาโอเล่ ลูกากู มาทิช
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ บอลทะลักออกไปครับ ผู้รักษาประตูก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป้าหมายหนึ่งเดียวในเกมนี้ของพวกเขาคือการคว้าชัยชนะเท่านั้นครับ และถ้าพวกเขามาเป็นโอกาสเลยครับและเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
แบทรองตาโอเล่
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
บาร์คลีย์ ลูกากู แรดฟอร์ด ลูกากู
เป็นผู้รักษาประตูครับที่เซฟได้ครับ
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับและยังดูลำบากว่าจะจบอย่างไรครับหลังจากหมดครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับและตอนนี้ก็หมดครึ่งแรกแล้วนะครับเชื่อว่าแฟนๆคงจะสนุกกับเกมนี้เลยครับ